สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูด้านของโชคลาภ ดาวโชคลาภ ในแต่ละราศีนะครับ ดูดาวปุตตะการเสี่ยงโชคแล้วก็ดาวลาภะสองดวง ก็เริ่มที่ราศีเมษก่อนเลยเมื่อให้ไม่การเสียเวลานะครับ ปุตตะก็คือตัวนี้ เป็นดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระ อันนี้หมายถึงจากนี้ไปถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับไม่เกินวันที่หนึ่งมิถุนา ดาวเสี่ยงโชคถือว่าเข้าตำแหน่งรายได้มีโอกาสดีจะเข้ามา เรียกว่าหนึ่งเดือนนั่นแหละที่ผ่านมาเนี่ย ดาวลาภะเข้าตำแหน่งรายได้ถือว่าจะมีรายได้จากการเสี่ยงโชคได้ หรือมีรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นกับราศีเมษพอมาดูดาวลาภะซึ่งเป็นดาวพระราหู ก็อยู่ในภพเกษตรบ้านตัวเองอันนี้เป็นระยะยาวหน่อยเพราะราหูย้ายเข้าบ้านตัวเองอันนี้ ก็จะกินระยะเวลาปีครึ่งนะครับ ปีกว่าๆก็ว่าได้ สำหรับราศีเมษตัวนี้บอกว่าจะมีโชคลาภ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการลงทุนขยายธุรกิจการงานผู้ใหญ่ให้โอกาส เรียกว่าในระยะยาวๆเนี่ยพระราหูอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะทำการงานสิ่งใดลงไปก็จะมีลาภความสำเร็จเข้ามา ผลประโยชน์เข้ามาให้ได้ รับสำหรับชาวราศีเมษระยะยาวๆเลยนะครับตัวนี้ หรือว่าในช่วงไม่เกินวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้หากพูดถึงการเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสเสี่ยงโชคตัวที่เสี่ยงโชคได้ก็มีสี่ แปด หนึ่ง สี่ ชาวราศีเมษสามารถเสี่ยงโชคได้ในวันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปดูลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวเสี่ยงโชคก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธกุมตัวเอง กุมลัคนา และดาวพุธตัวนี้ยังเป็นทั้งดาวกระดุมพระการเงินด้วยมากลุ่มลัก โอกาสการเสี่ยงโชคของราศีพฤษภในวันที่หนึ่งนี้มีโอกาสสูงนะครับ เลขสี่ยังเป็นตัวเลขที่สวยๆอยู่เหมือนเดิม ดาวลาภะ เป็นดาวพฤหัส ดาวลาภะก็ย้ายมาอยู่ในเรือนกระดุมพระก็ถือว่า โอกาสของคนราศีพฤษภนี้สูงกว่าราศีเมษด้วยซ้ำหากจะเปรียบเทียบกันแล้ว มีโอกาสถูก เสี่ยงโชคได้มีสี่มีห้านะครับมีแปด หากจะวัดกันยาวๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของราศีพฤษภเพราะได้ดาวพฤหัสเข้าเรือนการเงินไปอีกหนึ่งปีดาวเสาร์ย้ายเข้าเรือนลาภะ ตัวนี้จะพูดถึงเรื่องการลงทุนการแสวงหาโอกาสที่ดี โอกาสความสำเร็จของราศีพฤษภ มีดาวใหญ่สองดวงเข้าตำแหน่งที่ดีนี้ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในด้านอาชีพการทำงานหรือทำสิ่งใดลงไปก็มีโชคมีลาภได้ในระยะยาวๆเป็นปีได้นั่นเองนะครับ หากการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภก็ลองดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลัคนาราศีเมถุน ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสเข้ากลุ่มลักถือว่าเป็นช่วงโอกาสเวลาที่ดีหนึ่งปีต่อจากนี้ นะครับ โอกาสทำคุณงามความดีทำสิ่งดีๆและผลตอบแทนจะแสดงออกมา แม้ว่าพฤหัสจะเป็นประ แม้พฤหัสจะเป็นประแต่ก็ยังได้อุจจาเวลาที่ว่าไม่น้อยหน้านะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีนี้โอกาสดีๆมาถึงแล้วสำหรับชาวราศีเมถุน โอกาสดีที่ว่านี้หมายถึงการงานการลงทุนเปิดให้คุณแล้วนั่นเองนะครับ หากหันมาดูดาวการเสี่ยงโชคก็คือจะเป็นดาวศุกร์ ส่วนดาวการเสี่ยงโชคก็จะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในจักรราศีก็ อยู่ในเรือนที่ อยู่ในเรือนพฤหัส ที่มีดาวเสาร์ร่วมเรือนด้วย ศุกร์ในระหว่างช่วงวันที่หนึ่งนี้ก็ได้อุจจาภิมุขอยู่นะครับถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีในตัวนี้บอกว่าการเสี่ยงโชคไปอยู่ในตำแหน่งภพลาภะด้วยในระหว่างแต่ดาวลาภลาภะก็คือดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระ เป็นนิดอันนี้ถือว่าอ่อนลาภโชคลาภที่จะได้มาหากถูกก็คงถูกเพียงเล็กน้อยหรืออาจจะฉิดเฉียดไม่ถูกนะแต่เฉียดเกือบถูกประมาณนี้นะครับตัวเลขที่ดีก็คือเลขห้าเลขสี่เลขแปด แล้วก็ แล้วก็เก้าสองมาส่งให้นั่นเองนะครับในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ การเสี่ยงโชคก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวเสี่ยงโชคก็คือดาวอังคารก็มาอยู่เรือนเดียวกับลัคนา ร่วมกับดาวพระจันทร์เป็นเกษตรตัวเอง แต่อังคารอยู่เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างจะอ่อนอยู่สักหน่อยหนึ่ง การเสี่ยงโชคตัวนี้จึงดูยังไม่มีผลไว้ก่อนหากไปดูดาวลาภะซึ่งเป็นดาวพระศุกร์ศุกร์ช่วงนี้ก็อยู่ใน อยู่ในภพสุภะนะครับ ศุกร์ในระหว่างก็ได้ตำแหน่ง อยู่ตำแหน่งอุจจาภิมุขตำแหน่งนี้ ก็ถือว่า ดาวเสี่ยงโชค อยู่ในตำแหน่งที่ดี โอกาสโชคลาภหากไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคก็เป็นโอกาสจากเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทนอาจจะเป็นอาชีพการงานการลงทุนใหม่ๆ หากอยากเสี่ยงโชคก็ให้ตามคนอื่นตามเพื่อนนะครับ ลำพังเชื่อตัวเองแล้วโอกาสจะไม่สำเร็จ นั่นเองหากเป็นนักการเสี่ยงโชคสำหรับชาวราศีกรกฎ หากเป็นโอกาสระยะกว้างไกลๆก็จะเน้นเป็นเรื่องของอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับ ได้งานใหม่เปลี่ยนงานใหม่โอกาสมาลักษณะแบบนี้ก็รับไว้ได้สำหรับชาวราศีกรกฎ ต่อไปเป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับ หากพูดถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ มีดาวเสี่ยงโชคก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ และดาวลาภะก็เป็นดาวพุธ ดาวพฤหัสเป็นดาวปุตตะ มาอยู่ในเรือนของภพลาภะ อันนี้ ก็ถือว่า ปุตตะลาภะมีโอกาสในเรื่องของโชคดีใหม่ๆจะได้เริ่มงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆมาถึงท่านแล้วนะครับ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมา หลังจากที่ทนทุกข์ อยู่ในช่วงหนึ่งที่ผ่านมานะแต่ก็ยังมีดาว พระราหูเล็งดวงชะตาอยู่อันนี้เป็นดวงแตกเป็นดวงร้าวอยู่ ตัวนี้อาจจะนำมาเรื่องของชีวิตคู่ครอบครัวให้แตกแยกละหองระแหงกัน ระวังภาวะสภาวะอารมณ์จิตใจ จะ ถูกโน้มน้าวปกคลุมด้วยกิเลสต่างๆให้ ตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับ แต่ดาวพฤหัสยังส่งผลในเรื่องการโอกาสโชคลาภการงานใหม่ๆที่จะมีเข้ามาหรือลงทุนสิ่งใดใหม่ๆก็นี้ก็เป็นโอกาสดีระยะยาวๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นหากพูดถึงการเสี่ยงโชคระยะสั้นก็ดาวพฤหัสนี่แหละครับ เลขห้า ห้าหนึ่งสี่แปด เจ็ดเป็นตัวเลขสำคัญ หากท่านคิดจะเสี่ยงโชคนะครับ ดาวลาภะก็เป็นดาวพุธซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในภพกัมมะ ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวเองเป็นคู่เด่นดังก็ถือว่ายังเป็นช่วงโอกาสที่ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานการเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงดูได้นั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่ลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังก็คือเมื่อที่ดาวอาทิตย์ตัวนี้โคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้เล็งกันกับพระราหูอันนี้ต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทอง นะครับใครหลอกผู้หญิงหุ้นส่วนอันนี้คือสิ่งที่ มีโอกาสจะเสีย ไปในทางที่ไม่ดีนะครับเมื่ออาทิตย์โคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้ ทีนี้จะไปดูลัคนาราศีกันนะครับ ทีนี้มาถึงชาวลัคนาราศีกันนะครับราศีกันเนี่ย ถ้าพูดถึงช่วงนี้มีดาวใหญ่สำคัญ ค่อนข้างเล็งดวงชะตาหนึ่งก็คือดาวเสาร์ดาวพระเสาร์เล็งลักมักมีเรื่องกุ้มเรื่องเครียด ก็คือตัวนี้นะครับ เสาร์เป็นตำแหน่งเสี่ยงโชค ปุตตะ โอกาสได้เริ่มสิ่งใหม่ๆแต่เมื่อมันเล็งมันบอกว่า มักจะมีเรื่องกุ้มเรื่องเครียดเรื่องผิดหวังอันนี้เป็นดวงแตกลักษณะแบบนี้ หากมีคู่มีหุ้นส่วนไม่ดีลงทุนยังไม่ดีนะครับ การเสี่ยงโชคจึงยังไม่สามารถนำมาวิเคราะห์บอกว่าจะเป็นการ มีโชคลาภ ระยะยาวๆได้ เพราะดาว สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือดาวพระราหูตัวนี้เข้าเรือนอริเสียบวกเสียกลายเป็นบวก ส่วนดาวราพะเป็นพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งเกษตร ซึ่งเป็นดาวเล็กซึ่งมีกำลังอ่อน กว่าดาวใหญ่ซึ่งเป็นดาวพระเสาร์ตัวนี้ ดังนั้น ในระยะยาวๆออกจากแนวความทุกข์ปัญหาภาระรายจ่ายซะมากกว่า ดาวใหญ่ย้ายเรื่องราวปัญหามักจะเกิดก่อนเสมอ เรียกว่าเกิดก่อนที่ ดาวตรีเทพทั้งหลายเนี่ย ดาวเสาร์ดาวพระราหูดาวพฤหัสย้าย มันจะมีเรื่องราวให้คุณได้จ่ายก่อน เรียกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่มันก็ยังไม่หมดเพราะมันยังอยู่ในสถานะที่เล็งไม่ดี จึงให้ระวังเรื่องแตกแยกในครอบครัวชีวิตคู่ ปัญหาความทุกข์ต่างๆเรื่องลูกเรื่องหลานบริวาร หรือสิ่งที่คุณใช้มานานๆเป็นประจำก็จะมีโอกาสได้ซ่อมได้แซมเสียหายไปด้วยนั่นเอง ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวภพปัตตนิก็มาอยู่ในเรือน กัมมะ หมายถึงโอกาสเริ่มการทำงานใหม่ไปจากพันธุ ก็คือ มันเป็นช่วงที่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย สำหรับคนที่มีบ้านอยู่สำหรับคนที่ไม่มีบ้านก็คือโอกาสจะได้ซื้อบ้าน ผ่อนบ้านไปด้วย ถ้าพูดถึงการเสี่ยงโชคยังยังไม่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีกันนะครับ การเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวให้ทับมือไว้ก่อนให้โฟกัสไปในเรื่องอาชีพการงานมากกว่าสำหรับชาวราศีกันนะครับ ทีนี้มาถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับราศีตุลดาวตำแหน่งเสี่ยงโชคก็คือดาวพระราหู ดาวเสี่ยงโชคก็คือดาวพระราหูและก็เป็นดาวใหญ่ย้ายเข้าบ้านตัวเอง ย้ำในตำแหน่งปุตตะอารมณ์ความรู้สึกจะ กล้า กล้าเสี่ยงกล้าเล่นกล้าพนันมากขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะการที่จะเสี่ยงโชคหรือมีโชคลาภจากตัวนี้มันต้องพึ่งดูตัวอื่นด้วย หมายถึงดูพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะครับจึงไม่กล้าฟันธงว่าคุณจะโชคดีตลอดแต่มันคือโอกาสดีๆนะย้ำมันคือโอกาสดีๆที่จะเข้ามา เพราะปุตตะเนี่ยคือการได้เริ่มสิ่งใหม่ๆอาชีพใหม่ๆงานใหม่ๆที่จะได้ทำตัวนี้แหละมันจะเกิดขึ้นมันจะก่อเกิดเป็นรายได้ในระยะยาวให้ สำหรับผู้ที่มีอาชีพหน้าที่การงานอยู่แล้วก็จะมีตำแหน่งใหม่ขึ้นให้หรือขึ้นเงินเดือนได้เหมือนกันเพราะตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่เมตตานะครับ การลงทุนระยะยาวมีผลสำเร็จการเสี่ยงโชคก็พอจะมีผลสำเร็จด้วยเช่นกัน หากมาดูกับดาวลาภะซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ ก็มาอยู่ในภพมรณะ โชคลาภะตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลต่างถิ่น ต่างประเทศหรือหากมีการโยกย้าย จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไปเสี่ยงโชคจากต่างถิ่นอย่างนี้ก็มีโอกาสถูกได้ ดาวพฤหัสก็ยังมาค้ำในภพสุภะภาพโดยรวมของราศีตุลก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่จะมีการพัฒนาชีวิตหน้าที่การงานไปในทางที่ดีได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะไปในลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวปุตตะเป็นดาวพฤหัส ปุตตะไปมรณะ บุตรหลานมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเราเรียนทางไกลหรือไปอยู่ต่างถิ่นก็ได้ตัวนี้ ปุตตะมรณะงานจากทางไกลก็มีโอกาสจะมาแบบนี้ ด้วยเช่นกัน หากพูดถึงในลักษณะการเสี่ยงโชคมรณะคือการหลับฝันคุณอาจจะฝันได้ตัวดีก็ได้นะครับ เออ ฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว มาปรากฏในฝัน คุณก็ไปแปลเป็นตัวเลขเอาเองนะครับ ก็ยังถือเป็นโอกาสดีอยู่ในภาพโดยรวมเพราะดาวพุธเป็นดาวเสาร์ตัวนี้ มาลอย เสาร์มาเข้าเรือนปุตตะ หมายถึงโอกาสได้ริเริ่มหน้าที่การงาน งานเก่าที่ค้างค้างก็มีโอกาสจะมาสะสางทำให้มันสำเร็จขึ้นนะครับ หรือรักเก่าที่บ้านเกิดก็จะมีโอกาสกำเนิดมาพบกันอีกรอบหนึ่งได้เช่นกัน ส่วนดาวลาภะก็คือดาวพุธ ลาภะไปเป็นปัตตนิ ลาภลงทุนกับหุ้นส่วนหรือคนที่เข้ามาผูกพันเกี่ยวข้อง ในช่วง หนึ่งมิถุนายนนี้ก็มีโอกาสจะเสี่ยงโชค ผลเป็นผลสำเร็จได้นะครับ สี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าแปดพวกนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขเสี่ยงโชค ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ สำหรับราศีพิจิก ทีนี้ไปในลัคนาราศีธนูนะครับไปเร็วๆชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวสำคัญ ก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเองอันนี้ก็ต้องพูดถึงสักหน่อยหนึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งเสี่ยงโชค ไปอยู่ภพปัตตนิมีโอกาสจะได้คู่ นะครับสำหรับคนโสด ถ้าคนทำงานหมายถึงโอกาสการงานที่ผู้ใหญ่จะมอบหมายภาระงาน ใหม่มาให้คุณ งานบริหารในองค์กรในลักษณะแบบนี้จะมีเกณฑ์ปรับขยายขึ้นนะครับ หรือเป็นโอกาสในลักษณะของการร่วมหุ้นลงทุนใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับชาวราศีธนู ส่วนตำแหน่งเสี่ยงโชคนี้เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่ไหนในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับที่พูดเนี่ย ปุตตะไปมรณะการริเริ่มสิ่งใหม่มักจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ เมื่อมาดูกับภพลาภะซึ่งเป็นดาวศุกร์ปัจจุบันนี้ดาวศุกร์ ศุกร์อยู่ในเรือนนี้เป็นมหาอุด ในนวางเป็นอุจจาภิมุข อืมมีโชคลาภตัวนี้ นะครับลาภตัวนี้มาจากดาวศุกร์ ดาวศุกร์มีกำลังสำหรับชาวราศีธนู ให้โชคให้ลาภ จากความรักจากคนรัก ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับ ระยะยาวก็ถือว่าดีนะครับระยะยาวก็ถือว่าดี ทีนี้ไปที่ลัคนาราศี มังกรนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร ตัวที่จะพูดถึงเลยไม่ได้ก็คือดาวราหูนี่แหละมาเป็นกระดุมพระในเรือนของตัวเองเป็นราหูขนทรัพย์ก็ว่าได้ หรือความมั่นคงการเงินก็จะมีทั้งราย รายรับนั่นแหละนะครับมีรายรับเข้ามามีทั้งรายรับรายจ่ายเข้ามาอยู่ ตัวนี้มันคือความมั่นคงอาชีพเช่นทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัก ไปอยู่ในดาวพฤหัส ถึงพฤหัส จากภพอริ อันนี้ก็ระวังปัญหา กับเพื่อน คนในที่ทำงานมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต ทีนี้พูดถึงการเสี่ยงโชค ดาวเสี่ยงโชคก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ได้มาอุด ในระหว่างเป็นอุจจาภิมุขถือว่าศุกร์มีกำลังที่พอจะ พึ่งพาอาศัยได้เล็กๆน้อยๆอยู่ แต่ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้อยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์เป็นดาวศุกร์ที่ไม่สุขเท่าไหร่นะครับ เป็นศุกร์ที่แบกทุกข์เรื่องงาน ปัตตานิอังคารเป็นนิดค่อนข้างจะไม่มีกำลัง การส่งเสริมเท่าไหร่นัก โชคลาภในงวดวันที่หนึ่งนี้มีแนวโน้มจะไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ ทับมือรองวดหน้าแล้วกันนะครับ ทีนี้มาถึงลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวเสี่ยงโชค เป็นดาวพุธ พุธไปอยู่ที่ไหนดาวพุธมาอยู่ในภพ ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งพันธุ พุตตะพันธุ กระดุมพระอืม พุตตะพันธุกระดุมพระ สิ่งที่ผูกพัน การเสี่ยงโชค มีแนวโน้ม ได้ไหมเนี่ย ถ้าได้ มันก็น่าจะ เป็นอะไรที่ได้ไม่เยอะไม่มากนะเพราะเสามาร่วมมันเป็นตัวมา บั่นทอน อยู่ มาตัวบั่นทอน แต่ดาวเจ้าเรือนกุมลักษ์ ก็คือ ลัคนา เป็นราศี กลุ่มมีดาวพระราหู เป็นเจ้าเรือน ดังนั้นอารมณ์ความกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงมันจึงมีมากขึ้นใจใหญ่มากขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ราหูกุมลักษ์มักมีเกณฑ์ในโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่หรือที่ทำงานด้วยหรือการต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเช่นกัน การเสี่ยงโชคก็ดูที่เลขที่บ้าน ทะเบียนรถนะครับ ดาวลาภะเป็นดาวพฤหัสอ้าวลาภะเป็นปุตตะ เนี่ย ลาภะปุตตะโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ก็พอมี หากดูจากตัวนี้ แต่ลาภะปุตตะเป็นดาวใหญ่ มุ่งเน้นไปเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานใหม่ๆที่จะเปิดกว้างเข้ามาในหนึ่งรอบปีนี้ จะดีมากกว่า นะครับมีโอกาสได้ทำงานใหม่ ที่ตัวเองรู้สึกชอบพึงพอใจ จะเกิดขึ้น แต่สิ่งต้องระวังก็คือคำพูดและอารมณ์ของตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะครับมันจะ โผงผางอยู่สักหน่อยหนึ่งเพราะ ราหูกุมลักนี่เอง ทีนี้ก็มาที่ราศีสุดท้ายราศีมีนนะครับ ราศีมีนหากพูดถึงการเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้ดาวพุธะก็คือดาวจันทร์อยู่ในเรือนเกษตรตัวเอง ดูดาวลาภะดาวลาภะก็คือดาวเสาร์ เสาร์กุมลัก มักมีเรื่องเครียดเรื่องกุ้ม ลาภที่จะได้มานี้โชคลาภความสำเร็จมาจากการลงทุนลงแรง นะการลงทุนลงแรงความเหน็ดเหนื่อยที่ตัวเองต้องฝ่าฟัน อดทนทำ จึงจะเกิดเป็นความสำเร็จ ดาวเสี่ยงโชค หนึ่งมิถุนายนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ พักไว้ก่อนนะครับ พักไว้ก่อน หากเป็นในรอบหนึ่งเดือนกว่าจะถึงวันที่หนึ่งมาเนี่ย ดาวการเงินก็ตกปุตตะมันมีแต่เรื่องให้จ่ายจ่ายบ่อยๆ ซื้อนั่นซื้อนี่เล็กๆน้อยๆก็ซื้อนะครับ สรุปยังไม่ควรเสี่ยงโชคเท่าใดนัก สำหรับ ลัคนาราศีมีน แนวต้องอดทน ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตซะมากกว่า เป็นช่วงระยะยาวๆที่ต้องกัดฟันสู้เหมือนกันอีกราศีหนึ่ง คือราศีมีนนี้เองนะครับ ก็มีประมาณนี้ สำหรับเรื่องราวของโชคลาภแต่ละสิบสองราศีนะครับ โอกาสหน้ามีโอกาสก็จะมาลงอีกเป็นรายเดือนไปนะครับ แต่ละราศีราศีนะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ